เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สุดอลังการสำหรับงาน GrandOpening BAGHEERACLUB คลับที่ดีที่สุดในย่านเกษตรนวมินทร์ Production แสงสีเสียงสุดอลังการ ที่ทางผู้บริหารจัดเต็ม เพราะต้องการให้ทุกคนที่มาประทับใจ พร้อมเอาใจสายปาร์ตี้ พร้อมระเบิดความมันเสิร์ฟความสนุกให้กับคุณเตรียมมันกันอย่างจุใจ กับวง Rectrospect ให้เป็นค่ำคืนที่มันสุดเหวี่ยง พร้อมเหล่าผู้บริหารที่มาร่วมพูดคุยกับสื่อมวลชน ชลธิชาสิงห์เดช GM นฤมลฤทธิ์รอด GM อารีรัตน์สุวรรณประทีป Manager ศุภชัยสว่างศรี Marketing ที่พร้อมดูแลทุกท่านในทุกๆค่ำคืน โดยที่นี่บากีร่าคลับ สถานบันเทิงที่ดีที่สุดในย่านเกษตรนวมินทร์ด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ ก็คือทำงานบริหารอยู่วงการกลางคืนนะคะ ก็มา 20 ปีเต็มนะคะ ครั้งนี้ได้เป็นครั้งแรกได้มีโอกาสมาทำธุรกิจที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกดนะคะ ในวงการคือแม่กาลเกตทำงานกลางคืนมาไม่ต่ำกว่า 20 ปีเหมือนกันนะคะ คือปกติจะ บริหารแถว ภาคต่างจังหวัดค่ะ แถวตะวันแดง แถวทางภาคอีสาน ก็คือน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้มาบริหารงานที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนิรานะคะเป็นผู้จัดการของร้านบากีล่าค่ะก็เพิ่งเข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับผมวานะครับทำการตลาดครับให้กับร้านบากีล่านะครับผมครับ
จุดเด่นของร้านเบเกล่าตอนนี้เลยนะคะ คือแสงสีเสียง แล้วก็วงดนตรีสุดมันที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่เหมือนในย่านนี้ เพราะว่าก่อนที่เราจะเปิดเราได้ทำการตลาดมาเรียบร้อยแล้วว่ามันยังไม่มีเราจะยกความเป็นกรุงเทพเข้ามาอยู่ในย่านเกษตรนวมินทร์ค่ะ จะเป็นคลับสำหรับวัยรุ่นยุค 5G ค่ะ สไตล์ของคลับเป็นคลับยุควัยรุ่น 5G เลยนะคะ ซึ่งมันโดดเด่นตรงที่ว่า เที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย มีทั้ง EDM มีทั้งร็อก มีทั้งฮิป แล้วก็มีทั้งป๊อปค่ะ
จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของเราถ้าเกิดเทียบในย่านนี้นะคะก็คือมีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ใจกลางเมืองเหมือนเที่ยวทองหล่อแต่ว่าไกลไม่ถึงทองหล่อเหมือนจะยกใจกลางเมืองของกรุงเทพมาไว้ที่นี่ให้ทุกคนเลยก็คือมีทุกอย่างที่ทุกคนต้องการ ก็ถ้าเกิดงบประมาณขอไม่พูดดีกว่าแต่ก็ถ้าเกิดเข้าไปดูด้านในจะบอกได้ตามตรงเลยว่าเราจัดเต็มให้ทุกคนพูดได้เลยว่าเส้นนี้ไม่มีใครเหมือนเรา
เข้าไปต้องว้าวแน่นอน
ใช่
ว้าวอย่างเดียวครับ
คือมั่นใจเลยว่า เราไม่เหมือนใครแน่นอนเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งที่นี่ วันนี้นะคะเราเปิดตัวครั้งแรกนะคะเป็นวงละก้าวก็คือ Retrospect ค่ะคือเราอยากต้องการจะบอกว่าเราจะจัดวงดนตรีนะคะที่ขึ้นชื่ออันดับในประเทศไทยทั้งหมดมาไว้ที่นี่ในทุกๆเดือนนะคะอย่างเช่นเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะมีปาร์ตี้สงกรานต์9วัน9คืนเพราะว่าเราไม่ได้จัดปาร์ตี้ในย่านนี้มานานแล้วก็คิดว่าจะเป็นที่เดียวที่จะเป็นที่ท่องเที่ยวในย่านนี้ที่มีครบทุกอย่างจริงๆแล้วก็ เป็นเบอร์หนึ่งของกรุงเทพได้แน่นอน
ก็ทางร้านก็มีจะจัดโปรโมชั่นนะฮะทุกๆเดือนเลยครับผมคือเอาใจวัยรุ่นเลยครับผมสายเที่ยวสายปาร์ตี้บอกเลยว่า ต้องมาแน่นอนครับเพราะว่าโปรโมชั่นเราคือถูกมาก
คือจะบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยเราจัดมาเพื่อที่ว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนได้ยังลองมาสัมผัสก่อน โดยที่ได้ใช้แบบบริการเหมือนกับ high class แต่ว่าจ่ายในราคาทั่วไปได้ทุกคนสามารถเข้ามาเที่ยวได้หมด
ภายในร้านมีอาหารเครื่องดื่มที่เป็นไฮไลท์นะคะ ที่เป็นไฮไลท์เลยคือจะมีค็อกเทล มีเอาเป็นว่าไฮไลท์ของเราอ่ะ มีตัวค็อกเทลแล้วก็มีเหล้า มีเหล้าตัวทั้งแพงตัวทั้งถูก
ก็คือมีเหล้าหลากหลายยี่ห้อค่ะรองรับทุกทั้งลูกค้าต่างชาติทั้งประเทศจีนเกาหลีหรือว่าลูกค้าไทยค่ะหรือว่าลูกค้าคือทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นไวน์เหล้าเบียร์ค็อกเทลก็คือมีครบทุกอย่าง
หลากหลายยี่ห้อใช่ค่ะ ให้ลูกค้าทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกกลุ่มเป้าหมายเข้ามาเที่ยวที่นี่ค่ะ
อาหารที่นี่นะคะก็คือจะเน้นเป็นอาหารไทยเป็นหลักแต่ว่าเรื่องอาหารนอกเราก็จะมีบ้างค่ะแต่ว่าราคาอาหารกับรสชาตินี่เราบอกได้เลยว่ารสชาติอร่อยราคาไม่แพงแล้วก็มาทานได้ทุกวัน บอกได้เลย
ค่ะ ของเรานะคะก็สามารถรองรับลูกค้าได้มากถึงวันละ200คนต่อวันเลยค่ะที่นั่งนะคะในร้านก็จะมีประมาณ50โต๊ะนะคะส่วนลานจอดรถต่างๆอะค่ะสามารถจอดรถได้20-30คันเลยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
Location ทำไมถึงเลือกที่นี่ใช่ไหมคะ มันเป็นจุดที่ผับหรือว่าคลับยังไม่เปิด ยังไม่มีใครเปิด เพราะแถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชิล จะเป็นชิล จะเป็นเล้า จะเป็นคลับเล้าหมดเลย แต่รูปแบบผับยังไม่มีใครมาเปิด เราก็เลยเลือกที่จะเป็นที่เดียวของที่นี่ค่ะ กระแสตอบรับเราคาดหวังมากค่ะ แทบจะ 100% เพราะว่าเราคิดว่าอย่างที่บอกว่าเรามาตีตลาดที่ไม่เหมือนใคร แล้วยังไม่มีใครทำ เราอยากให้ทุกคน มีโอกาสได้มาสัมผัสที่ว่าไม่ต้องเข้าถึงในกรุงเทพอะค่ะ ไม่ต้องเข้าถึงไปไกลๆว่าเอ้ยที่นี่ก็มีผับที่น่าเที่ยวนะ แล้วราคาเป็นกันเองด้วย มิเซอร์ก็ถูก น้ำแข็งก็ถูก เหล้าเบียร์ก็ถูก ทุกอย่างก็ถูกหมดค่ะ
Facebook เลยครับผม Facebook เลยครับคือจะมีโปรโมชั่นลงให้ตลอดทุกๆเดือนครับ แล้วก็จะมีปาร์ตี้มีคอนเสิร์ตทุกๆเดือนเลยครับผมล่าสุดเป็นมิกเซอร์9บาทแต่ว่าหมดไปแล้วนะฮะหมดไปเมื่อวานนะฮะใช่ครับแต่เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นที่ถูกกว่านี้อีกแน่นอน9บาทว่าถูกแล้วใช่ไหมฮะมีถูกกว่านี้ แต่ขออุบไว้ก่อนครับผม
สุดท้ายนะคะ ทางร้านเราอ่ะขอฝากร้านนะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสความเป็นบากิล่าคลับ ความเป็น new ผับในย่านเกษตรนวมินทร์ความที่ว่าทุกคนที่ยังไม่เคยจับต้องของผับแถวนี้ค่ะ ที่ยังไม่เคยมีมาก่อน อยากให้เข้ามาดู อยากให้เข้าลองมาสัมผัสดู แล้วมาตัดสินใจกันว่ามันสนุกมันสาดมันเดือดขนาดไหนค่ะ
แล้วก็ฝากขอฝากไว้ด้วยนะฮะสงกรานต์ เดือนหน้าครับผมวันที่9ถึง19นะครับผมเป็นปาร์ตี้มันศาสตร์ครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน9วัน9คืนมีทั้งดีเจ
สงกรานต์เดือนหน้า
ศิลปินมากมายครับโคโยตี้ด้วยนะครับผม
โคโยตี้
ดีเจ
ยังไงก็
MC
ใช่ครับ
ไม่เสียค่าเข้าด้วยนะคะ ที่สำคัญ 9 วัน 9 คืนเรามาเปียกกันแน่นอนค่ะ
มาเส้นเกษตรนวมินทร์ดีกว่าครับผมเข้าอยู่ซอยประเสริฐมนุกิจ33 ใช่ครับผมคือเข้ามาแล้วเจอเลย
ใช่ค่ะ 33
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับโปร ดีๆของทางร้านเราแล้วก็ คอนเสิร์ตที่จะมี ในเดือนเมษายนนี้ครับผม